ผมเบอร์ กินบ้างดิ
แซ่บปะ โอเคโอเค
พี่ ชีสหอม หอมมาก หอมจริง ไปดมดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้น้องกินเลย
กินหน่อย
อย่าไปยากน้อง สิไปญาติน้องเฮ็ดหยังให้น้องกิน
หิว
ให้กินคำเดียวแล้วก็ให้น้องเบิดเลย พอ
ขออีก ถ่ายรูป มา กินน้ำ
บ่ อย่าไปญาติน้องนี่มากินชีสเธอไปเอาซ้อนมา อย่า แซ่บบ่ที่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อให้กิน โอเคป่ะ ซื้ออยู่ร้านพ่อตั้ม
เจตั้ม
เอามา ของพี่เปาเสร็จแล้ว อย่าเล่น อย่าเล่นอย่างนั้น
นี่กินพิซซ่าเสร็จแล้วกินมันบดกับพี่เปานะ
โอเค นี่พี่เปารอมันบดนะคะ